งานโตเทศน์อะไรบวชไม่ได้
เออ เออ
ไปทำยังไงเพิ่นเว้าไปพาครูเพิ่นน่ะ
เออ เออ เออ
แหละ การกินเหล้าผมยังบ่กล้ากินหลายเลย กินน้อยยังตาเยอะเว้ย
เออ หลวงพี่มื้อนั้น หลวงพี่คือบ่อันนั้น หลวงพี่คือบ่ใส่ชุดนาคมื้อนั้น จั่งใด
เอาบ้านผมเป็นซั่นล่ะ
เออ
ครับ เป็นซั่น
เอา ผมบอกว่าโทษ โทษ ผมปิดวิดีโอก่อน
อาจารย์เปิดบ่
มันโหลด มันกดผิด มันกดผิด
โอ้ เล่นดีอีหลี ผมว่าใจขึ้นฮึบๆ ดนตรีขึ้นทีแรก เขาประกาศว่าหมอลำกลอนอาจารย์วิทยา เห็นบ่
เออ บ่
ผู้หญิงมีประกาศตั้งแต่เช้าฮอดแลงเนี่ย
<laughs>
นี่มีเหรอ
เออ เออ คักแล้ววะเตี้ย
โอ้ย คัก บ้านผมมีส่ำนี้แหละ คนมันมีบ่หลาย
โอ้ แต่ว่าเขาเจ้าก็เบิ่งดีเด้ เขาเจ้า
เบิ่งนี่ว่าเบิ่งจนจบงาน
เขาเจ้าก็เบิ่งลำดีเด้นั่นน่ะ ผม
เบิ่งดี ผมยังว่าเขาเบิ่งหมอลำเนาะ
โอ้ เต้นขนาด ผมไปลำหม่องอื่นยกหนึ่งสิบ่มีคนลุกดอก
แม่นบ่
แม่น เขาสินั่งฟังก่อนธรรมะ บาดนี้ผมก็ลำไปบ่ได้แล้ว สิธรรมะธัมโมว่าไปโดนๆ เนาะ มันก็ อ๋อ เขาเจ้ามักเต้นมักเต้ย มีพ่อใหญ่หยังหมดกวนหน้าฮ้านอยู่หั่น ก็เลยตัดย้อนๆ ลง แต่เว้าสิบ่ได้เว้าโดนนี่ ก็เลยเว้า เว้า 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 เว้าไป ก็เลยลำไปจังซี่ล่ะ
เฮา โอ้ย เรามาบอกกับผมนี่ เราเฮ็ดวัด เรามาเฮ็ดวัด เราว่าเบิดสมภาร 3,000 ว่าซั่น
เออ สิแม่นอยู่
จนว่าหมอลำว่าให้แจกหมอแคนแน่ว่ากี้ล่ะ
<laughs> แจกหมอแคนเด้อว่าติ เออ สูบ่แคน คันหมอแคนบ่เป่า สูเอาหมาพุ้นเด้อเป่า ว่าติ ผมบอกมุกไป
ครับ อาจารย์เขามักคัก ไอ้ดนตรีก็มัก เดี๋ยวถ้าเนี่ยถืกเลขทาสีพญานาคนี่
โอ้
อาจารย์วันนี้บ่ต้องมาต่อกันแล้ว เอาเต็มราคาไปเลย
เบ้อ เห็นคักเลยติ เห็นคักเลยติ
โอ้ย
สรุป เอาเว้าให้ฟังเด้อ เว้าให้ฟังแต่ต้นจนจบเด้อ เอาความรู้สึกหลวงพี่ว่าการหมอลำพิทยานี่ลำเป็นยังไง ลำดีไหม ว่าดูมาสิ
โอ้ย ทีแรกก็ว่าสิลำบ่ดีแล้ว กูเสียหน้าบ่น้อวะ
เออ
ว้าย เห็นแต่ลำขึ้นทีแรกเลย ตบมือใส่เขาก็ลำกัน มันก็ม่วนมานี่อาจารย์
เออ
ม่วนหลาย คนบ่เคยเต้นก็เต้นบ้านผมอะ
เออ
ผู้บ่เคยเต้นเขาก็เต้น บ่กินเหล้าก็เต้นเด้อ
เออ
กินได้ว่า ผู้ใดพวกขานโยด ผู้ใด โอ้ เป็นคนบ่เคยเต้นเขาก็มาเต้นกันไหม
เออ
เขามักหลาย ขนาดคนไทยเขายังย้อนใส่ หมู่ผมอยู่ภาคใต้บัก เห็นว่าบักตำรวจ
เออ
บักทหารน่ะ คนใต้มันยังย้อนใส่อยู่ จนได้หมอลำเลิกพุ้นน่ะ
ผมลงมา เออ แม่นนี่ ผมก็ฟังหูหน่อย ฟังอยู่ดอก ป๊าด หมอลำหยังคือดีแท้ ผมก็ เขาก็ว่าได้ยินอยู่เด้
หมอลำดี ดี มาตำรวจย่างไปหา อยู่บ้านฮอดบ้าน
เออ นั่นล่ะ ก็ต้อง เออ
ที่จ้างมางานน่ะ แม่ใหญ่ยังบ่ม่วนปานนี้เด้ ปีนั้นน่ะ เออ พ่อใหญ่อะ ปีที่ว่า 11 ปีก่อนเนี่ย ไอ้นั่นก็ เขาก็ว่าเสียงดีเด้อ หมอลำฝ่ายหญิงอะ เนี่ย ฟังเสียงพี่ชายผมมานอนนำนี่
เออ เป็นจั่งใด เอาฟังให้ฟังดู ว่ามันย่อง ว่ามันจ้างหมอลำถืกแล้วทำท่าย่องย้อนหลังซะบ่
บ่อยู่ บ่ได้ย่องอีหลีอาจารย์
<laughs>
เขามักอีหลี
เออ เออ
โอ้ย อาจารย์
โอ้ เดี๋ยวสิถ่ายรูปไปลงกัน สิถ่ายรูปไปลงเฟซกันนะ คำย่องนี่แหม
เว้าอีหลีเลยอาจารย์นี่
เออ
โอ้ ผมมักหลาย เขามาถามฮอดวัดติ ผู้เขาสิจ้าง
โอ้ย
บ้านของบาลาเขาไอ้มาเบิ่งไอ้ 50 กิโลมาเบิ่งอาจารย์น่ะ
เออ
เขามาเบิ่งไอ้เขาสิไปลำไอ้เขาว่า แล้วเขามักลำไอ้หยังนะ ลำใส่กลองคือลำอยู่ไอ้ มื้อนั้นผมเห็นอาจารย์ไปลำ แต่บ้านนี่คือสิบ่เล่นปานนี้หรอกมั้ง ติดของบาลานี่
โอ้ย คันเอาแซกใส่นำเจ้านี่ หนาวสุดๆ เลยล่ะ คันเสียงแซกค่อยขึ้นนะ
เดี๋ยวผมสิบวชพี่ชายอยู่ เอาอาจารย์มาบัดนี้
เอา
สิมาแจกทิปให้อาจารย์บ้านนี่
เออ บ่เป็นหยังดอก ไปนำกันนี่แหละ ก็เป็นบาป เป็นบุญคุณโทษสิแหละ บุญเคยได้ร่วมกันติ ก็เลยได้ไปซอยกัน
ได้มาฮอดไหว้ครูบาบุญล้อมแล้วไหนติ
ครับ ได้ เออ งามอยู่ งามอยู่ บุญบารมีดอก บุญบารมีหลายอยู่ดอก ดีอยู่ อ่ะ สรุปว่าจังใด สรุปหมอลำลำดีอยู่ติ แม่นบ่นี่
ไม่ ถามพี่ชายมึงเสียง
<laughs>
เขาสิจ้างหลายคนอยู่ ลูกหลานเขาสิบวชอ่ะ
เสียบ่สิเออ พ่อใหญ่นั่นว่า หมอลำดีมากจนหลงว่าติ หมอลำเสียงดีมากจนผมหลงคำพูดว่าติ พ่อใหญ่อันแม็กติ พ่อใหญ่หยังก็ เออ
ผู้ใหญ่มิตร
เออ พ่อใหญ่วิทย์ เออ ผู้ใหญ่นะ ผมฟังอาจารย์ลำ ผมจนลืมเลย ผมละเมอไปเลย ผมจนลืม ไม่รู้จะพูดอะไร
ไม่ว่าฉันบอก
เออ ผมฟังอาจารย์แล้วผมละเมอฟังเสียงแคน ฟังเสียงอาจารย์ลำแล้วมันเคลิบเคลิ้ม ผมไม่รู้จะพูดอะไรไปนะ
แล้วตะกี้เขา อันนี้เขามักกักหมอลำมาล้อเนี่ยว่ามันถืกใจแถวนั้น
เออ
บ่ต้องไปลุ้นเลย
เออ ไม่ เราเป็นศิลปินเราก็เข้าใจเนาะ ถ้าหมอลำไปค่ำแล้วก็ ผมเป็นคนรักษาเวลาตัว กะซั่นผมสิมาแต่วันศุกร์เด้อ กะซั่นผมก็ไปเดินทางวันเสาร์พุ้นนะ
มีคนกวนกันป่ะน่ะ
แม่นดีอยู่เนาะ บ้านเฮาฟังเพลงครับ เป็นระเบียบดีอยู่ เรียบร้อยดีอยู่ มีแต่คนมักเต้นมักม่วน
มักม่วน เห็นไอ้นักเรียน ไอ้เห็นว่าไอ้ที่ว่าเอาผู้นำขึ้นเวทีอะ
เออ เออ นั่นล่ะ มักม่วน
สาวๆ สาวๆ บอกหลายแล้วว่าซั่น
เออ นั่นล่ะ เราดีแล้ว เออ เราก็เฮ็ดดีแต่ละเนาะ เราก็เป็นโฆษกดีอยู่ เราเป็น
ผู้ใหญ่มิตร โอ้ ผู้ใหญ่มิตรดี ผู้ใหญ่มิตรเรา
นั่นล่ะ ผู้ใหญ่มิตร
โอ้ย คนมีเงินด้วยน่ะ
เออ
คนเพิ่นมีตังค์เพิ่นให้ โอ้ เพิ่นเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่แต่ก่อนบ้านเพิ่นเอาหมอลำมาสิแหละ แต่มันก็เล่นบ่ดีปานนี้ เป็นหมอลำใหม่ จังได๋ว่าจับมาใส่บ่ดิด ที่ว่าปีนั้นยกช่อฟ้า เพิ่นก็บริหารงานดี คนละ เป็นคนอยู่คนละหมู่ เป็นพี่น้องกันแหละครับ
<laughs> เอาเปิดวิดีโอให้เบิ่งนี่ เป็นผู้จังได๋บวชแล้ว
บ่ต้องว่าล้นๆ คือในรุ่นลูกนั่นแหละอาจารย์
ติ เป็นรัวแบบไหน โอ้ นั่นติ <laughs> เอาอยู่เนาะ ย้านผีหลอกบ่ล่ะ อยู่หั่น
โอ้ย พี่ชายมานอนนำทุกคืนน่ะ
โอ้ย คือนอนเอาเองแน่แม่ ปฏิบัติธรรมแน่แม่ พระ เพราะเขาบ่ให้โยมมานอนนำเด้ เขานอนต้องนอนผู้เดียวเด้
โอ้ย มีให้กันบ้านนี้
ห้ามนอนในที่ชายคาเดียวกัน ตัวก็ต้องนอนคนละมุ้ง เจ้าต้องกางมุ้งเด้อนั่น บ่ให้มันนอน
มันแคบครับอาจารย์ กุฏิอะ
เขาก็นอนผู้เดียว
มันเป็นป่าเด้ อาจารย์ก็เข้ามา เห็นบ่ ไอ้ที่ว่าอาจารย์เข้ามา เป็นป่าเด้
เออ
วัดป่า บวชให้ผู้เฒ่า ส่ำนั้นผู้เฒ่า
โอเค เอา สรุปหมอลำว่าจั่งใดน่ะ ซ้ำเห็นหน้าตาสิเนี่ย ว่าดี หมอลำดีบ่นั่นน่ะ ว่าดู
โอ้ย
เอาโฆษณาดู
ยอด สุดยอด
ว่า
จะเป็นนาคก็ยังอยากเต้นเนาะ เฮ็ดจั่งใด
<laughs>
แล่นไปหน้าเวทีรอบนึงนี่เขาไล่กลับไป เต้นบ่ได้เด้นาคเขาว่าจั่งซี้
โอ้ย เสียงดีบ่หมอลำ
มันม่วนเด้อาจารย์ ไอ้ผมยังว่าบ้านผมมักหมอลำยังว่า เห็นบ่ ผู้เฒ่านั่งอ้าปากเบิ่งสวออยู่ มันเล่นดีแท้ว่าซั่นผู้เฒ่า สี่ห้าคนเบิ่งจนหมอลำเลิกเห็นบ่ ผู้ลางคนเหล้าเบียร์บ่กินนี่ ไปยาวใส่อยู่หั่น ย่องใส่อยู่หั่นน่ะ ผู้ใหญ่ผาสลงแล้วบ่กินเหล้ากินเบียร์เด้อ
เออ
คนบ่เต้นเด้อน่ะ คนเฉยๆ
เออ
อ้ายยกนิ้วแล้ว ขันโยดเนาะ อันนี้มักคัก
<laughs>
มันคักแท้
แสดงว่า
ไอ้พระครูเพิ่นอยู่วัดเพิ่นก็นอนเบิ่งเลย คือได้หมอลำดีแท้ว่าซั่น
เออ
ไปเขาถาม เขาบอกว่าจ้างมาวัดแน่ มาได้แต่งานบ้านงานวัดมาบ่ได้ดอก
<laughs> เออ
โอ้ย ม่วนม่วน
กลอนลำผมนี่บ่คือกลอนลำผู้อื่นตั๊ว เออ มีแต่กลอนพระ มีแต่กลอนพระนักเทศน์ทั้งนั้นเด้นั่น มีแต่กลอนธรรมะธัมโมทั้งนั้นเด้นั่น ผมสิบ่ลำเว้าลำหัว สิบ่ลำเล่นลำหัว คือลำจบก็คือจบก่อนจั่งค่อยเว้า สิบ่เว้าสับกลอนเนี่ยผมลำ สิบ่คือเหมือนเขาเจ้าลำ ผู้ลางคนลำนี่ลำไปคราวเดียวก็เว้า ลำไปคราวเดียวก็เว้า แต่ว่าผมนี่ลำผมสิบ่เว้าเด้ ช่วงลำผมสิลำจากต้นจนจบกัก จบแล้วจั่งค่อยเว้าบาดนี้ นั่นล่ะ
ลำไปหน่อยหนึ่งแล้วเว้า กลับมาหม่องเก่าเริ่มต้นใหม่
เออ นั่นล่ะ อันนั้น กลับไปแล้วก็เว้า กลับมาเริ่มต้นใหม่ กลับมาเว้า แล้วก็นั่นน่ะล่ะ นั่นคือสไตล์ทั่วไป แต่อาจารย์พิทยาไม่ใช่ อาจารย์พิทยาขึ้นแล้วจะไปจนจบ จบแล้วคุณจะพูดอะไรถึงพูดทีนี้ มันก็เลยได้สาระ ได้เนื้อหา ได้บทบาท ได้คำสอนเต็มๆ
โอ้ย จะทำนี่เขาก็ว่าบ่มีเด้อาจารย์แบบนี้ มันบ่มีอีหลีเด้ แบบนี้มาเล่นอยู่นี่ บ้านพี่น้องมาเล่นอยู่นี่เนาะ ขนาดเป็นหมอลำอีหลีอะ จ้างมาแต่ทางใดดอก เขาคิดว่าอยู่กำแพงบ่ อยู่แพง เขาคิดว่าเล่นอยู่กำแพงบ่ บ้านเขานี่แหละ
จักทุ่มแล้วนี่ จักทุ่มแล้วนี่ นั่งสวดมนต์ไปนี่
ยังเลยครับ 3 ทุ่ม นอนจัก 4 ทุ่มไปแล้ว
เนี่ย ไหว้พระสวดมนต์ซะไป ไปนั่งสวดมนต์อิติปิโสจักรอบหนึ่ง แล้วก็จั่งค่อยเข้านอน
ครับผม ให้อาจารย์ได้
ครับ
มีบุญ ได้บุญหลายๆ เด้อ
ครับ สาธุ สาธุ
ขอบคุณหลายที่มาซอยงานให้ลูกหลาน
สาธุ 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 <laughs> สวัสดี สวัสดีครับผม สวัสดีครับ